ทีนะ
โอเคครับ
one two three ออกมาแล้ว
แค่นี้เหรอ
นะครับสองหมื่นกว่าครับ
อ่ะแกะดิแกะดิ
ไปแล้วหนึ่งชิ้น
มันไม่ได้ให้แกะรอบบอก
เอ่อไม่เป็นไรครับดึงออกก็ได้
พี่ค่อยๆดึงดึงค่อยดึงพี่ค่อยๆดึง ดึงเบาๆพี่ดึงเบาๆเออ
มันจะยากอะไรครับผม ไม่รวดนะครับ
เอาอย่างวะ
อ่าเอา ซื้อมาแล้วอ่ะซื้อมาใช้ไม่ซื้อมาเก็บใช่ไหม
เราต้องถ่ายวิดีโอไว้นะคะเผื่อของข้างในมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เออก็นี่ไง
เราจะได้แบบว่าเออมันมีความทรงจำแบบ
พี่ระวังร่วง
หืม
ลา
ระวังร่วง
ร่วงสร้างมันแล้วมันไม่ประกันอยู่
อันนี้มันประกันคอแคร์ค่ะ
ผมเราตื่นเต้นกับพี่เลยเนี่ยว่ามันจะร่วงไหมเดี๋ยวนี้
จ๊ะเอ
ว้าว
อะไรว้าวยังไม่ออกมาเลย
อืมพี่เป็นไงพี่ อืมมันดีมาก
เฉยๆว่ะ
คนไรปากแข็ง
อืม
อืม
สีสวยมากเลย สีสวย สีสวยจัง
เป็นไงพี่รู้สึกสัมผัสแรกพี่
ธรรมดา
พี่จะเอาอะไรออกมาอีกมี
ไงเบียบหน่อย
เฮียก็อยู่เลย
อุ๊ยแค่นี้ก็ต้องให้ลำบากคนอื่นเขา
คุณยีค่ะเอาเอาผ้าชุบคุณยิบวางเลยค่ะ เอาผ้าชุบ
อันนี้คืออะไร
ไม่มีอะไรพี่ก็แกะดู
ก็คือ แบบใบประกันกับไอ้ ทั่วไป แล้วก็มีแค่นี้ใช่ไหม
อะแดปเตอร์ค่ะอะแดปเตอร์
อืมที่ชาร์จคุณดูหน่อยว่ามีรอยไหม
เวอร์
เดี๋ยวต้องเปิดครีม ไม่มีครีม
ว้าวว้าว
เปิดเครื่องเลยครับกิฟเปิดเครื่องเลยครับ
เปิดตรงไหน
เครื่องเครื่อง
นี่เหรอ
ข้างบนค่ะใช่ค่ะ
นี่เหรอ
ไม่รู้ไม่เคยใช้
มอไซค์เครื่องนึงเนี่ย คันหนึ่งเนี่ยมั้งสองคันด้วยซ้ำ
เปิดแล้วนะ
เราก็จะ
เออ
มันอยู่ข้างล่างเหรอ ที่เปิดมันอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่ข้างบนดิ
ไม่ใช่ครับอันนั้นอยู่ข้างล่าง
ไม่มีกล้องนี่กล้อง
อันนี้ข้างล่าง
อยู่ข้างบนค่ะคุณมันกลับหัว
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ฮัลโหล โอ้
รีวิวเอ่อ iPad Air นะคะ โฮเหรอ
ทำไงต่อ
ลงทะเบียน
สไลด์ขึ้นดิสไลด์ขึ้นดิ
เอามันต้อง Hello ไหมอ่ะ ต้องจบก่อนไหม
มันก็จะให้เราลงทะเบียนเลือกประเทศใส่แล้วก็เนม
เอาท้อ
อืมทำไมมีภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
เอาท้อ
โอ้มันทักทายทุกภาษา มันน่าจะมีภาษาไทยไหม
ภาษาจีน
เมื่อกี้สวัสดียัง
เอารอภาษาไทยก่อน
อ้าว แล้วยังไง
ไม่ต้องเลื่อน
so deep to
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นสไวป์ขึ้น swipe up
ฮูล่านี่ภาษาอะไรเนี่ยฮูล่า Hello ภาษาอังกฤษ
อัพ
เยี่ยม
เลือกภาษาทีนี้
เลือกภาษานะคะ
ไทยแลนด์
ภาษาไทยครับ
คลิกค่ะ คลิกค่ะ
ไหนไทย
กดไทยครับ
นี่ค่ะ
เลือกประเทศครับ
เลือกประเทศ
บางอันให้เมียทำ
อุ้ยทำยังไงก็ถืออยู่สองมือเนี่ย จะใช้ทุกอย่างเลยเหรอ เนี่ยแต่ขนาดสไลด์ยังสไลด์ไม่ได้ ไทย ไทยอย่าไปไกล
นั่น ไทย
ทำไมมันช้าจังอะ
เบาไหมเบาไหม
เบามาก
ดีดีไหมดูดีไหม
บางบาง
ปรากฏว่าให้จูโน่ใช้ตก เปลี่ยนจอ
กลัวอยู่นี่ กำลังตั้งค่าภาษา
ตั้งค่าด้วยตนเอง
สวัสดี ตั้งค่าด้วยตนเองนะคะ ปริวัติ
อืม
ตั้งค่าด้วยตนเองกด
กดดิ
พิมพ์ไปในบ้านเนี่ย
เอาจะพิมพ์อะไรก็เอาถ้างั้นก็ให้ที่ทำเลย
กดกดกด
เออที่ทำ
เลือก
ชื่อฟ้า ไม่ต้องชื่อเจ้านะ ไอ้บ้า
พูดว่าหวัดดีสิริ
นี่แล้วก็สิมาคุยน้ำเจ้าเนาะ
ตั้งเวลานับถอยหลังสามนาที
เกินไปแล้วสิริ หวัดดีสิริตั้งเวลานับถอยหลังสามนาที
สุดท้ายพูดว่า หวัดดี สิริ เปิดเพลง
หวัดดีสิริเปิดเพลง
หวัดดีสิริ พร้อมแล้ว
โอ้